จอดรถเอาไว้แล้วมีน้องหมาน้องแมวมาฉี่ใส่ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงบ้างโคตรเหม็นข้อดีมันก็มีนะสวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับช่วง vlog เรื่องรถกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันว่า ถ้าหากเราจอดรถเอาไว้แล้วมีน้องหมาน้องแมวมาฉี่ใส่แล้วเราไม่รีบทำความสะอาดหรือว่าล้างออกนะครับผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวพามาดูกับคันวอลโว่นี่เลยชัดเจนที่สุดเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวดูร่องรอยอารยธรรมที่น้องแมวฝากเอาไว้ก่อนนะครับนี่ รอยเท้าเพียบเลย นะครับขึ้นนอนข้างบนเรียบร้อยนะครับผม ไปดูจุดแรกที่โดนแน่นอนก็คือล้อแม็กนะครับ ทุกคนเห็นร่องรอยนี่ไหมครับ นี่คือร่องรอยขี้เกลือ นะที่เกิดจากฉี่น้องหมาน้องแมวนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ล้อแม็กรถคันนี้มันเอาไปปัดเงามานะครับคือของเดิมมันจะไม่เป็นเงาๆนะครับแบบนี้ ของเดิมจะเป็นสีเดียวไปเลยเป็นสีเงินสีบรอนซ์นะประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยพอเราเอาไปปัดเงามาเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการปัดเอาเนื้อสีออกไปนะครับ แล้วก็ปั่นให้มันขึ้นเงาก็จะกลายเป็นว่าตรงส่วนที่เราปัดเงาเนี่ยมัน ไม่มีสีเคลือบหรืออย่างน้อยๆก็อาจจะแบบเคลือบ แลกเกอร์มาให้บางๆนะครับแล้วทีนี้พอโดนฉี่เข้าไปเนี่ยครับ มันก็จะเป็นขี้เกลือเลยแบบขูดออกมาเป็น แผ่นๆเลยนะแล้วก็เนื้อสีตรงเนี้ยมันก็จะเสียไปเลย นะครับ ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับมันจะไม่ค่อยเป็นอะไรนะฮะ นี่ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะซีเรียสก็คือถ้าหากว่าตอนมันฉี่แล้วแบบมันลงไประหว่างร่องขอบแม็กกับยางเนี่ยมันจะทำให้ข้างในขอบล้อแม็กมันเป็นขี้เกลือแบบนี้แหละแล้วผลที่ตามมาก็คือลมมันจะซึม ก็ผมเคยมีวอลโว่อีกคันหนึ่งเป็นวอลโว่460 รุ่นเก่าแล้วแหละขายไปแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นคันอยู่หรือเป็นชิ้นไปแล้วนะครับคันนั้นเนี่ยจะมีล้อหนึ่งที่ลมซึมบ่อยมากนะครับคืออย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งหายไปประมาณ 2-3 ปอนด์นะครับ ยางผมเช็คไว้อะผมเติมลมไว้ประมาณ 32 ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอะอย่างน้อยต้องเหลือ 29 หรือ 30 ก็เคยเอาไปให้ร้านยางเขาเช็คดูนะครับเขาก็บอกว่าข้างในขอบเนี่ย ตรงขอบข้างในเป็นขี้เกลือนะครับ แล้วก็เขาแก้ปัญหาให้โดยการเอาน้ำยาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละทาตรงขอบแม็กข้างในแล้วก็ขอบยางนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็ช่วยได้อยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายก็กลับมาซึมเหมือนเดิมก็สุดท้ายก็คือจบด้วยการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันบ้างที่ไม่ใช่ล้อแม็กนะครับส่วนที่เป็นโลหะส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ แน่นอนน่าจะเดากันถูกก็คือสนิมนะครับตรงนี้ก็ตรงปลายท่อแล้วก็หม้อพักนะครับ นี่ก็คือผลงานจากฉี่แมวเหมือนกันนะครับหม้อพักนี่เป็นเหล็กธรรมดานะก็รอวันทะลุแล้วก็เปลี่ยนใหม่อีกนะครับ แล้วก็ตรงใต้แผงแอร์นะครับหัวท่อแอร์นี่ก็ใช่นะครับ นี่ร่องรอยยังอยู่นะเห็นไหม มันจะอยู่ติดทนนานนะครับ มันจะไม่แห้งแบบน้ำธรรมดานะ มันจึงทำให้กัดกร่อนได้นานนะ ส่วนที่เป็นเหล็กเป็นโลหะนะครับ ก็นั่นแหละครับอย่างที่เห็นร่องรอยที่น้องแมวฝากเอาไว้นะทั้งขี้เกลือทั้งสนิมบานเลยใช่ไหมคือข้างนอกบ้านผมเนี่ยมันจะมีแก๊งแมวอยู่ประมาณ 7-8 ตัว แล้วมันมีแมวตัวผู้แค่ 3-4 ตัวนะครับแล้วโดยธรรมชาติของแมวตัวผู้เนี่ยมันจะประกาศอาณาเขตนึกออกไหมมันก็ไปฉี่ใส่หมดแล้วมันไม่ใช่แค่รถหรอกมันฉี่ใส่หมดทุกอย่างแหละแล้วยิ่งถ้ามีตัวผู้หลายตัวเนี่ยมันจะฉี่ทับกันนึกออกไหมอย่างไอตัวหนึ่งมันมาฉี่แล้วอีกตัวหนึ่งจะต้องมาฉี่ซ้ำที่เดิมนั่นแหละนะครับ แล้วบางทีอะล้อรถเนี่ยผมเห็นแล้วแหละมีรอยฉี่แมวล้างแล้วทำความสะอาดแล้ว สักพักอีกตัวหนึ่งมันมาดมมันได้กลิ่นมันก็ฉี่อีกตรงจุดเดิมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแบบกูก็ต้องขยันล้างวะ นะครับคือไอ้แก๊งแมวแก๊งเนี้ยคือไม่ได้เป็นแมวที่ตั้งใจจะเลี้ยงนะครับ แต่ว่าจะเป็นแมวจรก็ไม่เชิงนะมันเป็นแมว แถวๆนี้แหละเป็นแมวบ้านแถวนี้แหละแล้วมันเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านตอนนั้นเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวไงแล้วก็ไม่ได้เอาไอ้พวกนี้ไปเพราะว่ามันเยอะมันหลายตัวมันก็เลยแบบข้ามฝั่งมาหากินอยู่บ้านผมอะแล้วพ่อผมก็เลยแบบสงสารเอาให้มันกินให้มันอยู่ก็เลยหลังจากนั้นก็ไม่ไปไหนละ อยู่นี่ยาวไม่ไปไหนละแต่ว่าจะถามถึงข้อดีมันก็มีนะ แล้วมันเป็นข้อดีที่ผมค่อนข้างจะโอเคมากด้วยก็คือปัญหาเรื่องหนูหายไปเลยคือก่อนหน้านี้ก่อนที่เจ้าไอ้แก๊งเนี้ยมันจะมาอยู่เนี่ยทุกเช้านะครับทุกเช้าเลยรถทุกคันถ้าเปิดฝากระโปรงขึ้นมา จะต้องมีร่องรอยของหนูทั้งรอยเท้าทั้งรอยที่มันมาถ่ายทิ้งไว้นะครับทุกเช้าเลยบางทีก็ลากไอ้นู่นไอ้นี่เข้ามากิน แต่พอไอ้แก๊งเนี้ยมันมาอยู่เนี่ยประมาณสักเกือบ3 ปีแล้วนะ ปัญหาเรื่องหนูหายไปเลย นะครับเปิดฝากระโปรงรถไม่เคยเจอร่องรอยหนูอีกเลยคือไอ้พวกนี้มันจับหนูเก่งและบางทีจับไม้ดูด้วยนะก็เลยแบบโอเคนะตรงเนี้ยเป็นประโยชน์ที่ผมค่อนข้างจะโอเคกับมันแต่ก็ต้องแลกมาด้วยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ หรือบางทีก็แบบขึ้นนอนบนรถอย่างเงี้ย สีรถก็เป็นรอยขีดข่วนอยู่แล้วนะแต่ก็โอเคถือว่าแลกกันส่วนตัวก็คือมองว่าแมวมันขึ้นนอนบนรถใช่ไหมสีอาจจะเป็นรอยบ้างเป็นรอยขูดบ้างอะไรบ้างแต่ว่ารถมันก็ยังวิ่งได้นะฮะแต่ถ้าหนูเข้ามากัดสายไฟบางทีรถอาจจะวิ่งไม่ได้เลยนะหรือวิ่งไปแล้วเสียระหว่างทางร้ายแรงที่สุดก็คือ สายไฟช็อตแล้วไฟไหม้รถนะครับก็แค่หนูตัวเล็กๆตัวเดียวอะตายในตู้แอร์เนี่ย โคตรเหม็นนะครับ แต่ส่วนตัวก็มีไอ้พวกแมวนี่ก็คือโอเคแหละใครที่แบบมีแมวที่บ้านหรือว่าไปจอดที่ไหนแล้วมีหมามีแมวมาฉี่ใส่ก็รีบล้างนะรีบล้างออกโอเคคลิปนี้ไปละแล้วเจอกัน บ๊ายบาย